จักคนยายจะว่าจักคนโอบ
สี่ห้า
สี่ห้าคนเนาะ
คน
ว้าโถ
เบิ่งแต่นั่นน่ะเขาเขียนไว้อยู่นั่นนะ
โพดโพดบักม่วงบักแตงบักกูดบักเน่า ตาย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  ว้าดยาย จะไปเบิ่งพระพุทธรูปตัวองค์นั้นแกะสลักมาว่าโถไม้ทั้งต้นนี่น่ะเนาะ อายะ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  ไปเอาไม้มาแต่ไสโพดโพดเด้อ
สองสามคนนั่นแหละ
โอ้ใหญ่คักเนาะแต่ละต้นจักต้นจะว่าเบิ่งแหน่
ตรงค่ะเนาะ
ไปเอาไม้มาแต่ไสเนาะ วัดป่าวังน้ำเย็น หลาน้อยเห็นบ่ เห็นเสาบ่เสาวัดพุ่นน่ะโอ้ใหญ่คัก อีหลาน้อย แพงขวัญ แพงน้อย แพงเอ้ยแพงน้อยเป็นจั่งใด เฮ้ยไอ เกิน <laughs> โอ้ยยายไปเอาไม้มาแต่ไสคักแท้ โอ้คักกว่าหลายเท่านะ คักกว่าอีหลีเจ้าย่างไปเบิ่งเสาติล่ะเสาข้างล่างสภาพกันอยู่โอ้ย นี่ถอดอะไรยายถอดข้างล่างหั่นล่ะ มาเบิ่งเสาติล่ะสอนแต่เสาแหม
วันนี้เสาเป็นแต่งงาม
พี่ยายขึ้นมาเทิงพี่ขึ้นมาเทิงพี่ ไป จะไปเบิ่งขึ้นเทิงยาย
เบิ่งแป้น
จะไปเบิ่งข้างในโอ้ย ไม่แหม คนทั่วไปสร้างบ่ได้เด้นี่ คนทั่วไปถูกตำรวจจับแท้ <laughs> ยายจะว่าป่าสิเบิดจักป่านี่ <laughs> โอ้ย ไม้ในป่าก็บ่มีได้ใหญ่ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ อ๋อโถ่ๆๆๆป๊าดโถ่ พ่ออีแม่เอ้ย ว่า ขัดจนเหลี่ยมมับๆเลยยาย <laughs> โอ้ยเบิ่งแหน่ สอนเสาไม้ ป๊าด เสาจากทางใต้ขึ้นมาทางเทิงจะว่าเท่าใดนี่ยาวส่ำใดเบิ่งเสาเนี่ย มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ อืม ยาย ยายอธิษฐานเนี่ยอีก30 นาทีนี่ขอรางวัลที่หนึ่งซะ <laughs> ขอเร็วๆนี่ละ30 นาทีนี่ละ <laughs> การนั่งอยู่ดีการ หนึ่งสอง หนึ่งสองเออ พาดเหรอ บ่ยาย พาดคักเลยเนาะไม่แม่ วัดนี่มันจะไปใหม่มันจะใส่คักแต่ โอ้ย พาดเหรอ ศาลานี่แม่ใส่ไม้หมู่จักต้นเนาะ หลวงพ่อแต่นพูดนะสายพระป่าเพิ่นนะ สายหลวงพ่อ
สาธุนะลูกสาธุแล้ว
มันกี่เพิง
เอาจะว่ามันของจริงเจ๊
<laughs> บ่ มันกี่เพิงเลยยาย มาไหวเด้อ เพิ่นบ่มีชื่อติดไว้เนาะผู้ใดเป็นผู้ใด มีอยู่แต่ว่าหล่นลง
มันหล่นลงนั่นแหละ
หลวงปู่เปลี่ยน
อืม
หลวงพ่อชื่น
อืมนี่ มีถูกหลวงพ่อ
น้อย แพงน้อย พาดหลังนี่จะว่าสิจัก เท่าไหร่ยาย
500
อืม
เนาะบ่เกิน500
คิกิ คิกิ คิ
เกิน
ฮะ เขิน คิกิ คิกิ คิติ คิกิติ เฮ้ เฮ้ แพงน้อย แพงน้อยเอ้ย แพงน้อย
เจ้า
แพงน้อย เฮ้
น่าสิเอา
หืม แพงน้อย เฮ้ เฮ้ กิเด้กิเด้
จ๊ะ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 
ฮะ
จ๊ะจ๊ะจ๊ะพ่อ
ฮะ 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 เฮ้ย คนนี่ หืม หืมคนนี่ คนน้อยนี่ คนน้อยนี่ ไป ออก ไป ป๊าดเราไปหาใหม่มาได้จั่งใด
สั่งดง
หอระฆังใหญ่ต้นหอระฆังสี่ต้นอลังการอีหลี ป๊าด ต้นใหญ่คัก
หอระฆังไงผู้ใดเป็น
หอระฆังไง
ตีจังไดไงปานนี้ฮะตีจังไดไง
ไหนมาดูหน่อยดิเนี่ยค่ะ
เสาหอระฆังสี่เสานี่ป๊าดจะเบิ่งติล่ะใหญ่กว่าเสาหมู่นี้อีกนะ
นี่แม่แป้นสิแม่
อืม
จำหอ
มีกากเพชร
อืม
ต้องไปขุด
ไปลงไปอัน แป้นแม่ใหญ่เนาะโอ้ยสอนมีแต่ใหญ่ๆมันแม่นทั้งต้นเลยนะเขาพาทั้งต้นเลย
บายแผ่นดิน
สถานที่บ้านเราตำบลโคกพระ อายุเท่าเราท่านหลายเด้เนาะ เราก็40หน่อยๆนึงนะ
ผู้สร้างวัดนี่
อืม ศิษย์หลวงปู่คำพันธ์
นี่เด้สมัย
อืม ไปเบิ่งศาลาใหม่
พาไปอ่านขออะไร
เออ เขาห้ามเข้าไป แห้งน้อย แห้งเอ้ย แห้งขวัญ
สั่ง
เอาเบิ่ง หนึ่งสอง แห้งน้อย น้อยเอ้ย น้อยเอ้ย แพงหน่อย กิ๊กกี้ กิ๊กกี้ นี่มันแย่ปากเจ้าของแหม เอาลงก่อน <laughs> เอานะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ตัวนี้ผัดใหญ่คักเนาะ ปาด เสาตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกใหญ่
มันเสา
เสาคือกันตัวนั้นน่ะ นี่เสาไม้แท้เด้นี่บ่แม่นเสาปูนเด้อ
ไว้นั่นล่ะมันขึ้นไว้ว่ามันหน่อยๆมันก็
ปาด
ลำเดียวกัน ยกรองเท้ามาใส่ ลาลามันสิจับลูก
ได้ เขาก็ขึ้นไปอยู่
ก็เห็นกันก็เห็นไปนี่ มันเรียกกันเลยไม่ได้
เปิด นี่นี่ นี่สี่คนสี่คนนี่ไปโอบต้นนี้เบิ่งโอบอ้อมบ่นี่ <laughs> ยาย ยาย ยายไปลองโอบสองสี่คนนี่ลองโอบต้นนี้เบิ่ง นี่นะ เออลองโอบเบิ่งน่ะลองโอบเบิ่งสี่คนนี่โอบรอบบ่ซั่นน่ะ โอ้ย
การออกปุ๊บผมไหม
จักคนยายจะว่าจักคนโอบ
สี่ห้า
สี่ห้าคนเนาะ
คน
ว้าโถ
เบิ่งแต่นั่นน่ะเขาเขียนไว้อยู่นั่นนะ จักเม็ดจักเม็ดจักไม้นั่นเนี่ย
โหดเนาะ ยายจะเบิ่งที่เรายายมันจักต้นน่ะเสาน่ะ
สอนว่าเขาสอน
<laughs>
นี่ตีกับว่าข้างนี่นี่ติ
ปาดนี่แม่ เบิ่งเสานี่แม่ ไปขึ้นไปขึ้นไป ไปขึ้นไป เออไปเลยไปเลยไปเลยขึ้น โอ้ โหดพวกพะโลพะไง ไปถอดวันนี้ละไปรถ โหดพวกบักม่วงบักแตงบักกูดบักเน่า ตาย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  พาดใหญ่ จะไปเบิ่งพระพุทธรูปตัวองค์นั้นแกะสลักมาว่าเถอะใหม่ทั้งต้นนี่เนาะ ไปที่ละ โอ้โต เบิ่งแป้นแม่ยาย แป้นใหญ่แม่
เนี่ยบอกไปหน่อย
<laughs>
ปีนามาดิบัดนี้เหลี่ยมยามๆดิบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดเราสิได้
ปีนามาเหลี่ยมยามๆดิบัดนี้
จะเบิ่งสองต้นแหมว่าอุ้ยต้นนี่มัน
ปีนามาเบิ่งเหลี่ยม
โพดบ่ดอกเนาะ อายะอายะยะยะ ไปเอาไม้มาแต่ไสโพดโพดเด้อ
โอ้โหมันไปเรียนกัน หยอกพักว่าหยอกได้บัดนี้นะ พักว่าหยอกได้บัดนี้
ไม้แม่ว่าไปเอาไม้จั่งใด ยายจะโอบเบิ่งหน่อยยายจะลองโอบเบิ่งหน่อยสองคนนั่นได้ครึ่งหนึ่งบ่ นี่แหมสองคนได้ครึ่งหนึ่งบ่ จักคนโอบได้นี่เจ้าว่าจักคน
อ๋อจะกาบ้างดิ
โอ้ยสองคนเกือบได้เนาะ
สาม
การไหมคนน้อยกัน ฮะ
สอง
คนน้อยเบิ่ง <laughs>
หนึ่งสองสามคนนั่นน่ะ
โอ้ใหญ่คักเนาะแต่ละต้นจักต้นจะว่าเบิ่งแหน่
ตรงทางเนาะ
เปียวไม้มาแต่ไสเนาะ ไม้นี่ก็สิบ่ต้นเดียวบ่ยาย ไม่ใช่ ไม้แก่พระพุทธรูปนี่ก็สิบ่ต้นเดียวบ่ เนาะ ต้นนี้มันแม่นไม้อยู่บ่ ไม้ว่ะ
ที่ทำไมนั่นนั่นล่ะบุก
ฮะโถ่ สารคามนี่มีแต่ไม้ใหญ่ๆ
สถานที่ท่องเที่ยวหลายอยู่ แต่ว่าบ่เคย
<laughs> ไป
มันสิมีอีกวัดหนึ่งเขาสิเฮ็ดเป็นอัน พญานาคอะรอบโบสถ์เลย บ่ฮู้ว่าวัดอิหยัง
จอยเอาจอยเอา เอามาเอาเอา ใส่ไป หยอดไป พาดเนาะ ศาลานี่แหม ยายมูลค่าเท่าใดยายนี่เจ้าว่า
ถึงพัน ฮะ พันหยัง พันหลังที่มือละ เขาคนนึง
ไปหาบ่มีดอกยายบ่หาบ่ได้แล้วเจ้าจะไปหาเลยสิมีต้นใหญ่ส่ำนี้
พันล้าน แล้วตัวนี้ตัวนึง
เบิ่งนี่เบิ่งแค่ต้นนี้ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่เขาเด้ข้อยว่าเบิ่งเบิ่งแนมเบิ่งแล้วใหญ่คัก บ่เท่อต้นนี้ใหญ่กว่า
พวกข้างๆ
ข้างหน้านี่แหละเขาสิ ใหญ่คัก
สร้างแก๊สสลักไหมเนาะ
โอ้ย ค่าสร้างสิเท่าใดบุ
สร้างก็ต้องไปใช้ดอกที่เขาที่วัด ดูแล้ว
ใหญ่โตอลังการ งานสร้างวัดป่าวังน้ำเย็น ฮะ
ผมว่ากันละ
แม่นบ่แม่นกันทราอยู่บ่
จะอ่านป้ายว่า ว่างไปจอดว่า
เออ จังหวัดมหาสารคาม หาทายไปย้ายไปยืนไปยืนไปยืน หนึ่งสอง เดี๋ยวว่าเด้อ หนึ่งสองมันใหญ่คักเนาะ แก้วหันมา หันมาพี่นะหันมาพี่นะ หนึ่งสอง เออ
ค่อยๆ ว่าเรื่องมันแดด กว้าง
<laughs>